You better. Yeah. Look at me ถ้าเธออยากจะมีแฟน Don't bother เดี๋ยวคนอื่นจะเอาไปแทน Boy boy
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในช่วง SM รีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับสิริ SM
และศิริลักษณ์ SM ค่ะ
วันนี้นะคะสิริมาพร้อมกับรถเก๋งขนาดกลางสีขาวสวยจะเป็นรุ่นอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
นั่นก็คือ Honda Civic 1.8 EL ปี 2017 คันนี้เลยค่ะ
เฮ้ยแก เดี๋ยวสิริจะพาแกมาดูเจ้ารถคันนี้แค่มองก็รู้สึกว่ามันโฉบเฉี่ยวเท่และก็ให้ความสปอร์ตสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ารถคันนี้แกจะได้เห็นว่ามันมีความพิเศษยังไง นี่เลยค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียม โลโก้ Honda ตัวใหญ่ๆไปเลยแก และพิเศษสุดๆนะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ และพิเศษสุดๆนะคะ ยังมาพร้อมกับไฟเลี้ยว 4 ดวงใหญ่ ๆ เลย อยู่ที่ด้านข้างและก็ตรงกระจกมองข้างนะคะ ที่สำคัญนะคะ รถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED ไปเลยแก ได้ยินแล้วรู้สึกอยากเป็นเจ้าของกันแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างและก็ด้านหลังรถกันเลยแก ว้าว มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งจากโรงงานขนาด 16 นิ้ว สวยๆ ขับไปไหนใครก็มอง
ยังไงฉันก็ชนะแบบไม่ได้โกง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 ไม่ได้
เราไปดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะ ด้านข้างนะคะมาพร้อมกับมือจับแบบโครเมียม ตัดกับสีขาวให้ความสปอร์ต รู้สึกลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ไฟท้ายของเขามาในรูปของบูมเมอแรง และยังมาพร้อมกับกล้องมองหลัง 1 ตัวค่ะ
Do you wanna play with me? ถ้าเธอชักช้าจะโดนฉัน
สำหรับเพื่อนรักแล้วแค่ใช้นิ้วคลิกเบาๆ ตรงนี้นะคะ นี่เลย เพื่อนรักก็จะได้ห้องเก็บสัมภาระสุดกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นกิ๊กน้อยกิ๊กใหญ่ก็จุได้หลายคนเลยค่ะ เฮ้ยแก ดูสิยางอะไหล่ยังไม่ได้ลงพื้นเลยนะจ๊ะ ใหม่สุดๆไปเลย แดดร้อนจังเลยแก อยากเข้ารถแบบแอร์เย็นทำไงหรอ
ไม่ยากเลยแค่กดปุ่มโฮสค้างไว้ รถก็สตาร์ทเอง
ชนะได้ฉันเป็นแฟนแต่ Now Do you wanna play it? Do you wanna play with me?
พวกแกเรามาดูข้างในกันดีกว่า ภายในของรถคันนี้ให้ความรู้สึกสปอร์ต คอนโซลหน้าเขาใช้สีดำตัดกับโครเมียมหรูหราสุดๆไปเลย โห ที่นั่งก็กว้างขวางสะดวกสบายในการเดินทางไปเลยแก
พวงมาลัย multifunction และมาพร้อมจอ touchscreen ที่รองรับ Apple Car ทั้งระบบ Android และ iOS สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะแก ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้ และยังมาพร้อมปุ่ม Eco Mode และที่สำคัญมีช่องเสียบ USB ถึง 3 จุดเลยนะแก
เพื่อนรักมาดูห้องโดยสารด้านหลังกันดีกว่า ห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางสุดๆไปเลย และที่สำคัญมีที่วางแก้วสำหรับผู้โดยสาร แล้วก็ยังใช้เป็นที่พักแขนได้อีกด้วย
และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้ลำโพงมีถึง 8 จุด ดังกระหึ่มกันเลย
แล้วลูกยาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกยาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่
เรามาดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ เครื่องยนต์ของ Honda Civic คันนี้นะคะ ยังสวยสะอาดใหม่และจุด Mark QC ยังครบทุกจุดค่ะ รับประกันว่าไม่มีชนหนักหรือน้ำท่วมเลยค่ะ เครื่องยนต์แรงและรองรับน้ำมัน 91 95 E20 และ E85 ค่ะ
เป็นยังไงบ้างแก เห็นรูปลักษณ์ภายนอกและก็ภายในของเจ้า Civic คันนี้ อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมล่ะ เอาราคาพิเศษไปเลยเพียง
699,000 บาท และลูกค้าที่ประวัติเครดิตดี รับดอกเบี้ยพิเศษเพียง
2.79% ไปเลยค่ะ และพิเศษนะคะ ถ้าแกมีรถเก่าอยากเปลี่ยนเป็นรถใหม่ทางร้านก็ให้ราคา สูง
ลูกค้าที่ประวัติเครดิตดี ซื้อเพียงคนเดียวไปเลย
ใช้คนค้ำไหมแก
ไม่ต้องใช้คนค้ำเลย
อย่าลืมนะคะ แวะมาหาพวกเราที่ SM Auto อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถยนต์มือสอง ไมล์กิโลวิ่งน้อย
นึกถึง SM Auto และพวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนพบกับพวกเราในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีค่ะ
มาวินก็เห็นก็ต้อง yeah เลยกับเธอตำหัวทะลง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 ยังไงฉันก็ชนะ
สนใจติดต่อได้ที่เพจบริษัท SM Auto อำเภอศรีบุญเรือง หรือโทร 042-353-338 081-822-2411 หรือ 093-242-1338 เงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทและทางธนาคารกำหนดนะคะ ขอบคุณค่ะ
Do you wanna play it? Do you wanna play with me? ถ้าเธอชักช้าจะโดนฉันเล่น